สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับเข้ามาสู่ช่องเราอีกครั้งค่ะดื้อๆเป็นคลิปต่อเนื่องกันเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะมาดู อันที่เราดูก่อนอันนี้แหละค่ะทุกคนจำเราก็ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรเหมือนกัน เพราะว่าภาษาจีนก็ไม่ค่อยดีนะคะทุกคน <laughs> คือไม่ได้ ยังไงก็ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ เรารู้สึกว่า เราแบบ เราประมาณเราทำอย่างเงี้ย แล้วเราเหมือนเราเห็นแล้วเราแบบ น่าสนใจอะทุกคน เนี่ย เราว่าน่าจะเป็นทีมเต้นแน่ๆหรือเปล่า เราไปดูกันเลยค่ะทุกคน เสียงคนดูเยอะมาก มีแต่นักเต้นนะเนี่ย เมนเต้น คือแต่จุนสนานเคยบอกว่าทีมของเขาแบบ ไม่อยากให้เจาะจงเป็นแต่ละเมนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกคนต้องสามารถทำได้ทุกอย่าง ใช่ จึงกวน เหยาเชิญ เอ้ยคนเลยเลย น่ารักค่ะนางน่ารักอ่ะ เช่าล่างวะใช่ น่ารักจัง โอ้ยหน่วยนางเป็นคนมีเสน่ห์มากเนาะไม่รู้อ่ะ หุ่นก็ดีให้ตาย ว้าว เท่จัง อยากทำได้อะทุกคน โอ้ยฮอลลีวูดมีเสน่ห์มากอะ ว้า ไม่จับได้คำว่า my boy ใช่ไหม ว้าว มีเสน่ห์จัง ดีมากทุกคน เป็นแนวดนตรีที่เราชอบนะ โอ้ยดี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  ปรบมือครับปรบมือครับปรบมือครับเขาจะเจาะหน้าทีละคนปะใช่ เยี่ยมยอด เฮ้ยดีมากทุกคนปรบมือชอบเรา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 ชอบมากเลยคือแบบเป็นแนวเพลงที่แบบว่ามันไม่ได้เร็วจนเกินไปแล้วมันก็แบบว่ามันมีความแบบเต้นได้อะทุกคนเออมันมีเสน่ห์มากแล้วก็ในคลิปนี้นะเราแบบ The best สำหรับเรานะคือหัวเลยเลย คือแบบเราละสายตาจากนางไม่ได้เลยคือนางมีเสน่ห์มากแบบ แล้วทุกคนมีเสน่ห์หมดนั่นแหละแต่ว่าหมายถึงว่าคนที่แบบถ้ามีสี่คนเนี้ย คือคนที่จะตกเราได้ในเนี้ยก็คือหอเลยเลยคือแบบหรือว่าเราแพ้ไทยนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทุกคนก็ดีอ่ะเออจริงๆยังไงก็ฝากติดตามวงไลน์ด้วยนะคะแล้วก็ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเราก่อนใครนะถ้าเกิดว่าใครมีอะไรแบบว่าอยากเสนอแนะหรือว่าคอมเมนต์อะไร แนะนำเราก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะไปแล้วจ้าบ๊ายบายฝากติดตามวงไลน์ด้วยนะจ๊ะไปแล้ว